สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 16 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ดูดวงรายสัปดาห์วันที่ 26 กันยาถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2564 นะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นไพ่ตัวตนใบแรกของชาวราศีตุลกันเลยนะคะ The High Priestess ค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึง อาชีพที่เหมาะกับไพ่ใบนี้ก็คือนายแบบนางแบบนะคะ ธุรกิจเครื่องประดับตกแต่งความสวยงาม วงการบันเทิงนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีสองอารมณ์นะคะในคนคนเดียวกัน มีอารมณ์ศิลปินมากๆ เวลาดีก็ดี ดีดีดีใจหายเลยนะคะ เวลาร้าย ก็ร้ายแบบสุดๆ อย่างที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นก็ รักก็ชอบชื่นชมนะคะ ไม่ว่าจะ ความหล่อความสวยนะคะ สวยบาดตาบาดใจหล่อบาดตาบาดใจประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่เอาใจยากมาก และที่สำคัญนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ดี มีซิกเซนส์นะคะ มีพรสวรรค์ด้านนี้นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาติดพันคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีแฟนแล้ว เพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีๆนะคะ จะคบใครหรือจะ รับ ความเป็นเพื่อนของใครนะคะ ก็ดูให้ดีว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยังนะคะ จะได้ไม่วุ่นวายในภายหลังนะคะ ในอดีตนะคะของชาวราศีตุลได้ไพ่เดอะซัน คุณได้พบคนที่ถูกใจนะคะ สามารถที่จะสร้างฐานะร่วมกันและ ทำให้ เกิด สิ่งดีๆได้นะคะ ร่ำรวยได้อาจจะได้ลูกแฝดก็เป็นได้นะคะ ในเร็ววันนี้ เป็นคนที่มีโชคดีนะคะ มีความสุขทางด้านการงานการเงินความรักดี เป็นคนดวงดี มีชื่อเสียงหล่อรวยสวยเลือกได้นั่นเองนะคะ เป็นคนเด่นคนดัง ประสบความสำเร็จดี มีฐานะร่ำรวยนะคะ มีตระกูลดี มีอำนาจวาสนา มีความมั่นคงในฐานะนะคะ ในอนาคตนะคะ ได้ไพ่ Justice เป็นผู้พิพากษา คนคนนี้นะคะจะมีการตัดสินใจในเร็วๆนี้ ให้มีความละเอียดรอบคอบนะคะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจอย่าใช้อารมณ์ การอยู่ใกล้คนดีจะทำให้คุณมีความสมดุลในการตัดสินใจให้มีความยุติธรรมน่าเชื่อถือเที่ยงตรงเป็นกลางได้นะคะ ในเรื่องของการงาน หากเป็นเรื่องส่วนตัวคุณจะลังเลบ้างและอาจตัดสินใจช้าได้นะคะ ในไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงมีความอุดมสมบูรณ์ในนั้นนะคะ และคุณเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการตัดสินใจของคุณนี้ จะมีการพลิกแพลง ต่างๆเพื่อให้การตัดสินใจนั้นออกมาเป็นกลางและยุติธรรมนะคะ แนวโน้มในอนาคตที่ ใกล้จะถึงนี้ได้ไพ่ The Hierophant นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระสังฆราช เป็นไพ่พระนะคะ ได้มีการขบคิดแก้ไขปัญหา มีปัญญาในขั้นที่สูงขึ้นจากเดิมนะคะ เป็นสื่อทางจิตทางใจนะคะ ที่จะ เหนี่ยวนำหรือชี้ทางให้กับผู้คนได้มองเห็นธรรมนั่นเอง เป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ เป็นคนมีคุณธรรม มีความอบอ้อมอารีนะคะ เคารพในความจริง เป็นผู้รู้ เป็นผู้คงแก่เรียน เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของผู้คนหลากหลายอาชีพหลากหลายวงการนะคะ สามารถที่จะให้คำปรึกษาต่างๆได้เป็นกูรูเป็นผู้รู้นั่นเองนะคะ คนคนนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอยู่เสมอนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนใบแรกของใครคนนั้นของชาวราศีตุลกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Hangman มี ปัญหาด้านความรักนะคะ ขณะนี้ อาจจะมีการหย่าร้างหรือเลิกรามาก่อน มีความเจ็บปวด ในความรักที่จากไปโดยไม่มีวันหวนกลับคืนมา สุขภาพจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวาน โรคไตนะคะ คนที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะ มดลูกจะมีปัญหาให้ระมัดระวังหมั่นไปตรวจ รักษานะคะ คนที่มีท้องมีครรภ์นะคะ ก็สามารถที่จะแท้งได้ง่าย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพให้มากนะคะ ส่วนเรื่องของการงานธุรกิจ ก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน อาจเกิด เรื่องราวทางด้านคดีความ อีกนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ บ่งบอกถึงมีความทุกข์ใจนะคะให้ระมัดระวังให้มีสติ The Hangman นี่นะคะบ่งบอกถึงว่าคุณจะแขวนตัวเองอยู่ประมาณ 9 วัน 9 คืน 9 เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีให้คุณอดทนและรอคอยนะคะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ เกิดขึ้นนะคะกับชีวิตของคุณเอง ในอดีตได้ไพ่ The World ไพ่ใบนี้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นจุดสูงสุดของชีวิตมีความสุขทั้งทางกายทางใจนะคะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ถ้ามีคนรักคู่ครองครอบครัวหรือ เพื่อนสนิทมิตรสหายอะไรนี่นะคะก็จะมีความเข้าอกเข้าใจหรือรักกันดี ความรักและ คนรอบข้างนี่นะคะจะ สนับสนุนผลักดันกันเพื่อที่จะทำให้เกิดความสำเร็จซึ่งกันและกันนะคะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาการเงินดีงานดีความรักดีนะคะมีความอุดมสมบูรณ์ทุกประการเลยนะคะ ในอนาคตอันใกล้นะคะได้ Justice ไพ่ใบนี้เป็นผู้พิพากษานะคะอาจมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเร็วๆนี้นะคะเพราะฉะนั้นให้คิดให้ละเอียดรอบคอบ การตัดสินใจครั้งนี้ให้ใช้เหตุผลนะคะอย่าใช้อารมณ์จะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้องมีความยุติธรรมน่าเชื่อถือ เป็นกลางนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่ามี ข้อมูลอยู่ในตัวเยอะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจคุณจะทำได้ดีแน่นอนค่ะ แนวโน้มในอนาคตที่อันใกล้ที่จะถึงนะคะได้ไพ่ Temperance เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินที่อยู่อาศัย จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะย้ายถิ่นฐานย้ายที่อยู่ไปต่างอำเภอไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ มักได้เจอหรือพบปะผู้คนมากมายหลากหลายอาชีพหลากหลายวงการเป็นช่วงที่ชีพจรลงเท้านะคะ ความรัก เป็นช่วงที่ไม่แน่ไม่นอนนะคะสำหรับคนโสดเพราะฉะนั้นอย่าได้ทุ่มเทมากจนเกินไปนะคะให้ระมัดระวังและรอคอยไปก่อน เพราะว่าจะได้เจอคนที่ดีๆแน่นอนค่ะ การเดินทางจะนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง แต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ให้มีสติอยู่ เสมอนะคะ จะทำให้ชีวิต พบเจอแต่สิ่งที่ดีที่งามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็น ดวงชะตาของชาวราศีตุลและใครคนนั้นนะคะ ให้นำไปปรับใช้นะคะ อย่าเชื่อทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเป็นการดูดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสะเดาะเคราะห์นะคะ จะดีต่อเจ้าชะตาขอบคุณค่ะ